ไม่มีคำว่าแพง ถ้าคิดว่าใช่นะครับ นี่นะฮะนาฬิกาเปลี่ยนไส้อันนี้เป็นของเดิมนะครับนี่นะฮะที่มีเสียงเดินเวลาเดินดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ ก็เป็นของเรือนนี้นะครับ ตอนนี้เดินเรียบแล้วนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ น่ารักมุ้งมิ้งนะครับ อันนี้เป็นนาฬิกาที่ถอดเอาไส้เดินเรียบมานะครับ มาเปลี่ยนใส่ลงเรือนนี้นะครับ นี่อันนี้น้องดีพร้อมเขา request นะครับ ชอบน่ารักอันนี้ก็เลยต้องจัดไปครับ เอาไส้เดิมออกที่เดินดังแต๊กแต๊กแต๊กแล้วดูเหมือนกับ บางคนจะรำคาญเวลาเงียบๆนะครับ นอนก็จะนอนไม่หลับนะครับ ก็จะมีนาฬิกาเดินเรียบแบบนี้นะครับ เปลี่ยนไส้ได้ชุดหน้าปัดนาฬิกาแบบนี้ น่ารักสวยงามถูกใจคนในบ้านนะครับ ไม่มีคำว่าราคาแพงนะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจแล้วก็ความที่เราจะทำให้มันดีสวยงามนะครับเนี่ยนี้เราก็ใส่ใจนะครับ เลือกที่จะได้ในสิ่งที่เราชอบนะครับ จัดไปนะครับ ชอบอะไร อย่าได้เสียดายเงินครับทำไปครับ จากของที่ราคามีน้อยนะครับ เราก็อัพให้มันดีขึ้นนะครับ ก็จะมีมูลค่าทางจิตใจแล้วก็ภายในบ้านนะครับ ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ